สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของ Albatros ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับมดมดกนกวรรณมารกิจเจริญค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกค้าประจำของร้าน Albatros นั่นเองค่ะ มดมดนะคะ ปัจจุบันก็คือประกอบอาชีพฟรีแลนซ์ค่ะ เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี โมเดลนะคะ ส่วนใครสนใจอยากจะจ้างงานเป็นพิธีกรหรือว่านางแบบหรือว่าพริตตี้ก็ติดต่อได้เลยนะคะ จาก ไอ จี ก็ได้ค่ะ M underscore M A R A J U N G ค่ะ ส่วน Facebook นะคะก็ M A R A M U I Y O E ค่ะ <laughs> ยาวหน่อยแล้วก็มี M O D M O D อีกนะคะ ยาวไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทางเพจเขาน่าจะแปะเอาไว้ให้เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้มดนะคะ ก็นำรถเข้ามาเช็คค่ะ หลังจากที่ติดฟิล์มกรองแสงไปแล้วนะคะ เป็นเวลา สองเกือบสามอาทิตย์ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ารีวิวของมดนะคะ หลังจากที่ทดลองใช้นะคะ ทดลองขับมาแล้ว ต้องบอกว่าในข้อแรกนะคะ ด้านการกันความร้อนนะคะ ต้องบอกว่ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเคลียร์ชัดนะคะ แบบมืดนอกสว่างใน ซึ่งตัวนี้นะคะก็ตอบโจทย์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างในนะคะ เวลานั่งก็จะดูสว่างนะคะ แต่คนที่อยู่ข้างนอกมองเข้าไปสังเกตได้เลยว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ แล้วมันก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มดทำงานพริตตี้นะคะ แล้วมันต้องมีการแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าในบางสถานที่มันไม่มีที่เปลี่ยนเราก็สามารถเปลี่ยนในรถได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับฟิล์มตัวนี้นะคะ ดีมากๆค่ะ เยี่ยม ใช้บริการอะไรไปบ้างแล้วก็ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามดเป็นลูกค้า Albatros มา หก ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งแต่รถคันนี้นะคะ มดออกมาปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งบริการที่ได้รับจากร้าน Albatros นะคะ ก็คือเคลือบแก้วนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าดูแลดีมากๆเลย รู้จักร้าน Albatros ได้อย่างไรเหรอคะ ต้องบอกเลยว่ามดออกรถคันนี้นะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนเลยค่ะว่าเซลล์นะคะของ Mazda เทียนร่วมมิตรเป็นคนแนะนำมาให้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มดก็ให้ Albatros ดูแลมาตลอด หก ปีเลยค่ะ ความประทับใจเหรอคะ ความประทับใจที่มีต่อร้าน Albatros ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ดูแลดีมากๆเลยค่ะ เปรียบเสมือนเราเป็นคนในครอบครัวเลย ซึ่งตั้งแต่เอาน้องตัวเนี้ย ซึ่งมดตั้งชื่อลูกมดว่าน้อง ทรี ดี นะคะ ทรี ดี ก็ให้ Albatros ดูแลมาตลอด หก ปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วนะคะ หรือว่าล่าสุดก็คือฟิล์มกรองแสงค่ะ ซึ่งพี่นนท์เจ้าของร้านนะคะ ดูแลมดมดดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถให้คำปรึกษาได้ ต้องบอกเลยค่ะว่าอยู่ที่นี่เหมือนอยู่กับครอบครัวเลยค่ะ